โคตรเท่โคตรหล่อภายในก็จะมีโดรนมาให้นะทุกคนแน่นอนแหละซื้อโดรนมามันก็ต้องมีโดรนกราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่อง DJI Mavic สาม ตัวใหม่ล่าสุดข้างในมันจะมีอะไรให้เรามาบ้างนี่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะเนี่ยซีลก็ยังอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูว่าเขาจะมีอะไรมาบ้างนะภายในกล่องแต่เขาก็เขียนมาข้างหน้ากล่องแล้วว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรมาบ้างที่สำคัญเลยมันก็ต้องมีโดรนใช่ไหมมีโดรนแล้วก็มีแบตเตอรี่แล้วก็มีรีโมทแล้วก็มีตัวสายรัดนะเนาะแล้วก็มีสายชาร์จแล้วก็มีใบพัดให้แล้วก็ที่สำรองจอยสติ๊กให้นะฮะเรามาเริ่มแกะกล่อง DJI Mavic สาม กันนะครับแกะไงวะเนี่ย แกะไงวะแป๊บนึงนะนี่มีกรรไกรอ่ะโอเคนี่มีทีมงานหยิบกรรไกรมาให้นะฮะปราดเข้าไปตรงนี้นะจ๊ะนี่ตรงนี้ อืม นี่ไม่ได้แกะเลยถุงอยู่นี่อยู่เลยนะทุกคนแกะกล่องมาดูกันครับว่าข้างในเขาจะมีอะไรมาบ้างนะฮะรีวิวแบบเรียวๆเลยนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนี่ซีลตรงนี้ก็แกะก่อนปื๊ดนี่อืมตะดึงโอ้โหกลิ่นใหม่อ่ะ กลิ่นใหม่มากทุกคน อือหือ มันดมเหมือนอะไรนะ
เหมือนเซ
อืม อย่างเงี้ยต้องดมก่อน ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยไม้ดมแล้ว <laughs> ตัวเนี้ยคือไม้ดมแล้วคือกลิ่นมันใหม่มาก
โปกจริง
<laughs> เนี่ยกลิ่นมันใหม่มากเว้ยโอ้โหดูดิ มันชอบอะไรที่มันมันแบบ กลิ่นใหม่ๆอ่ะเข้าใจป่ะ ของมันใหม่อ่ะใหม่กริปอ่ะโคนมันใหม่อ่ะ ของใหม่อ่ะเบอร์ห้ามากอะตอนเนี้ย ยอดนี่โคตรเท่อะโคตรหล่ออ่ะหล่อจัด โคตรหล่อแบบคือดิดูดิ หล่อมากภายในก็จะมีโดรนมาให้นะทุกคนแน่นอนแหละซื้อโดรนมามันก็ต้องมีโดรนนี่มีมันมีแกะตรงนี้ด้วยทุกคน นี่ อือหือ
โอ้โห อย่างเท่
นี่
มีกรอบนะจ๊ะ
มีเกาะมาให้ด้วยนี่ตรงนี้เว้ยคือถ้ามองไปมองมามันเหมือนอ่าในหนังเรื่อง Star Wars อะ Darth Vader ป่ะเออมันคล้ายๆกับ ไม่มันต้องมองฝั่งนี้แหละเออสักฝั่งหนึ่งหรือมองฝั่งนี้แหละเหมือนมากเหมือนมาก เหมือนมากคือแบบสีแบบสีดำเขาเป็นสีดำแบบดำด้านนะทุกคนแบบโคตรหล่อไม่ได้อวยแต่แบบมันหล่อมากจริงไม้เนี่ยหล่อมากเลย <laughs> เนี่ยดูดิโอ้โหบ้าไปแล้วบ้าบอคอยพอกจริงๆ ดูงั้นนี่ก็เป็นสายรัดของเขามามาแกะกล่องให้ดูก่อนก่อนดีกว่านี่อันนี้อะไร นี่อันนี้ กันชื้น มีให้ <laughs> กันชื้นมีให้ แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คือรีโมทนะครับอันนี้ไมค์ก็ซื้อรุ่นเริ่มต้นของ Mavic มาใช่ไหมรีโมทเขาอ่ะก็จะเป็นแบบ Air ทู เอส เลยเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันทุกอย่างนะฮะรีโมทเหมือนกันหมดเลยนะครับ รีโมทเหมือนกันเพราะว่ารุ่นเริ่มต้นก็ พอแล้วสำหรับไมค์นะ มันหมายถึงเงินอ่ะพอแล้ว <laughs> แล้วนี่คืออะไร อันนี้คือสายชาร์จ รุ่นเริ่มต้นน่ะเขาก็จะให้แบตมาเพียงแค่ก้อนเดียวเพราะไม่ใช่เซ็ต combo เนาะแต่ถ้าเซ็ต combo เขาก็จะมีแบตสามก้อนเหมือนเดิม ถ้าเกิดคุณซื้อ combo เขาก็จะมีแบตสามก้อนพร้อมกระเป๋า แต่เซ็ตเริ่มต้นก็จะมีแบตก้อนเดียว แล้วก็มี ที่ชาร์จแบตเดี๋ยวนะ มีเท่านี้เหรอ แบตเหมือนเดิมไหมคะ แบตไม่เหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่าไม่เหมือนเดิมยังไงเดี๋ยวมาแกะดูให้ดูในกล่องก่อนว่ามันเป็นไง ก็อันนี้ก็เป็นคู่มือต่างๆ เป็นคู่มือที่เราไม่เคยได้อ่านนะฮะ <laughs> เพราะเป็นภาษาภาษาญี่ปุ่นหมดเลย <laughs> ภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษภาษาจีน อ่านไม่ออก ก็ประมาณนี้มีมีแค่นี้แล้วก็มีอันชืดให้ อันนี้คือรุ่นเริ่มต้นนะครับทุกคน
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาตัวนี้ราคาเริ่มต้นของ Mavic สาม อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกคนนะฮะ ก็กรุบกริบ เศษตังเจ็ดหมื่นเองใช่ไหม <laughs> เอง อ่าโอเค ก็แกะกล่องให้ดูแล้วนะว่าเซตเริ่มต้นรุ่นเริ่มต้นของเขาอ่ะภายในกล่องจะมีอะไรบ้างอันนี้เป็นที่ชาร์จ ตรงนี้ก็จะเป็นสาย สายสำรองสำหรับเอ่อเสียบโทรศัพท์กับรีโมทนะฮะ ก็สาย ยู เอส บี ซี สายเสียบโทรศัพท์รีโมทแล้วก็อุปกรณ์สำรองต่างๆนะครับ โอเค ก็ดูกันไปคร่าวๆแล้ว ในกล่องมีอะไรบ้าง ก็มีประมาณนี้นี่ ที่ชาร์จเขาเล็กมาก นะฮะ ที่ชาร์จเล็กมาก
ขนาดอันเดียวใช่ไหม
ใช่ คือที่ชาร์จเนี่ยสำหรับรุ่นซิงเกิล แต่ถ้ารุ่น combo อ่ะเขาก็จะมีแท่นชาร์จนะฮะ ถ้าถามว่าแบตเตอรี่เป็นอย่างไร แบตเตอรี่เขาเปลี่ยนใหม่นะครับ แบตเตอรี่เขาก็จะดึงจากข้างหลังนี้ปึ๊บปึ๊บโอ้ชุย <laughs> นี่แบตเตอรี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ก้อนใหญ่มาก ก้อนใหญ่มาก คือน้ำหนักแบตเตอรี่หนักกว่าตัวโดรนอีกนะ หนักมาก หนักมาก หนักกว่าตัวโดรนก็แน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นตัว Pro ครับทุกคน เป็นตัว Pro ครับ ใช่ไหม นั่นแหละครับ อืม ก็เสียบไปประมาณนี้อ่ะฮะ นั่นแหละ ในกล่องมีประมาณนี้ มีโดรนรีโมท แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ รุ่นซิงเกิลนะ แล้วก็กล้องก็มีมาให้ด้วยไง เพราะว่าโดรนมันก็ต้องมีกล้องอะเนาะ กล้องของโดรนก็มีมาให้ แล้วก็เซ็นเซอร์เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านล่างเนี่ย มีเซ็นเซอร์สองตัว มีด้านหลังสองตัว ด้านบนสองตัว ด้านหน้าสองตัว โอ้โห รวมเป็นสอง สี่ หก แปด แปดทิศทาง โอ้โห เยอะมากจริงเซ็นเซอร์ตัวนี้ แต่ถ้าถามว่ามันหนักไหมหนัก หนักมากนะสำหรับไม้อะเพราะมันตัวใหญ่อะ เดี๋ยวแพรหยิบตัว Air ทู เอส มาดิ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันเลยนะทุกคน Air ทู เอส กับ Mavic สาม เนี่ย มันขนาดต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวมา test ให้ดู อืม นี่ โอ้โห น้องเล็ก
น้องจิ๋ว
<laughs> แม่งแบบกลายเป็นแบบ
ไปเลย
<laughs> กลายกลายเป็นแบบ <laughs> อ่าเราคิดว่า Air ทู เอส ตัวใหญ่แล้วแต่เจอ นี่ Mavic สาม ใหญ่กว่านะทุกคนคือ Mavic สาม เนี่ยเหมาะสำหรับระดับ Professional ระดับมืออาชีพมากๆเลยนะแบบมืออาชีพสุดๆเลยแหละแต่ถ้าไม่มืออาชีพใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะเงินคุณคุณซื้อก็จะใช้ได้ถูกไหม <laughs> เออก็ใช้ได้ไฟล์คุณภาพของ Mavic สามอ่ะโหดมากๆโหดมากๆแล้วก็กล้องเขาก็จะดีกว่า Air ทู เอส มากๆเช่นกันเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาจากเดิมอะเนาะเพราะว่ารุ่นตัวนี้ก็เขาก็จะมีสองเลนส์มีเลนส์ tele กับเลนส์ normal ปกตินะแต่ Air ทู เอส อ่ะก็จะมีเลนส์เดียวแต่ถ้าซูมก็จะใช้ซูมแบบซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ซูมเอาแต่นี้เขาจะมีเลนส์ซูมเลยเป็นเลนส์ tele ของเขาโดยเฉพาะซูมจากระยะไกลซูมเข้าไปเห็นเลยนะใหญ่ใหญ่ใหญ่อ่ะเก็บ Air ทู เอส ครับ ประมาณนี้ Air ทู เอสนะฮะ
กลายเป็นแอร์วันยิ่งแบบจิ๋วก็ไป
ใช่คือทุกคนต้องบอกงี้ก่อนว่าไม้อะใช้โดรนของ DJI มาตั้งแต่แม Mavic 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 Air วัน แล้วก็ค่อยขยับมาเป็น Mavic Air ทู เอส นะฮะแล้วก็ขยับมาเป็น Mavic สาม คลิปวิดีโอเนี้ยเรามาแกะกล่องให้ดูเฉยๆแหละว่ามันมีอะไรในกล่องบ้างแล้วก็เดี๋ยวไม้เนี่ยจะนำเจ้าตัว Mavic สามเนี่ยออกไปบินถ่ายให้เพื่อนๆดูในอีกคลิปถัดไปนะฮะว่าถ่ายออกมาแล้วทั้งภาพนิ่งวิดีโอ test ทุกฟังก์ชันเลยของเขาอ่ะมันจะดีงามและสวยขนาดไหนเดี๋ยวติดตามกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันแค่นั้นแหละเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากของไม้แล้วก็ของแพลวซึ่งเป็นคลิปที่ดีมากๆเลยนะดีจริงๆไม่มีใครทำดีเท่านี้แล้วไม่มีใครบอกอะไม้บอกเองนั่นแหละใช่ไหม เป็นคลิปที่ดีเราสามารถเราผลิตคอนเทนต์ที่ดีไงเราก็ต้องอวยตัวเองว่าเอ้ยเราเราผลิตคอนเทนต์ที่ดีถูกไหมใช่มันน่าฮะ <laughs> โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าจะซื้อก็ไปสั่งซื้อกันได้ที่ Zoom Camera ทุกสาขาเลยนะจ๊ะไว้คลิปหน้าไม้จะนำ gadget ตัวไหนออกมาแกะกล่องให้ทุกคนดูติดตามชมกันนะครับ